It's mama, it's mommy, it's mama, it's mommy, it's mama, it's Mimi, it's mama, it's Mimi, it's mama, achata, hat mama, it's mommy, it's mama, it's Mimi, it's mama, it's Mimi, it's mama, achata, it's mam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 a, it's mommy, it's mama, it's mama, achacha, it's mama, it's mama, okiki, it's mama, it's mommy, it's Mimi, it's mama, achata, mama, it's mama, okiki, it's mama, it's mommy, it's Mimi, it's mama, achata, it's mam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 a, it's Chiki, it's mama, achata, mama, it's mama, it's mama, it's mama.
ครับผมสวัสดีครับอ่ะสั้นๆนะครับ บอกแล้วว่าถ้าเรามีเวลานะครับ อย่างที่บอกนะครับ เคยสัญญาไว้นะครับว่าถ้ามีเวลาจะนำรถนะครับที่เสร็จหมาดๆเนี่ยมาถ่ายให้ท่านได้ชมนะครับว่ามีอะไรบ้างนะครับอ่ะวันนี้สักหนึ่งคันนะครับ Civic FB Boy คันนี้เหมือนเดิมครับ Complete Car by AZC นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเบรกช่วงล่างนะครับ ชุดแต่งกรุบกริบและการเซ็ตเทอร์โบกับเครื่องนะครับ เดิมๆติดรถว่าเป็นอย่างไร เมื่อกี้ตัวอย่างเล็กๆ น้อยๆ ไปแล้วนะครับ เพราะนั้นก่อนที่เราจะไปเห็นเรื่องของความงามคันนี้นะครับ สีอะไรทำยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวไปดูว่าวิ่งลงถนนนะครับ กับเจ้าเครื่องเดิมๆนะครับ1,800นะครับแต่คันนี้จริงๆเป็นเกียร์ออโต้นะ ลูกค้าเนี่ยเซ็ตโบเกียร์ออโต้ไปแบบโอ้โหนานมากอะ่ะคือ FB Boy ต้องบอกก่อน ย้อนกลับไปเนี่ยผมก็ใช้เจ้ารถรุ่นนี้มาแล้วนะครับ ถ้าใครเคยเห็นรถผมเจ้าคันสีขาวคันนี้ ทั้งใช้งานนะครับ แล้วก็เอามาแต่งในยุคที่แบบผมยังต้องไปออกรถมาหนึ่งคัน เพื่อมาวิจัย FB ผมเนี่ยคันแรกของโลกนะ ที่เอาเครื่องเดิมมาเซ็ตเทอร์โบ ยุคนั้นถ้าใครเคยเห็นนะครับ จนทุกวันนี้เจ้า FB คันนั้นน่ะเจ้าของใหม่อ่ะยังขี่อยู่เลยนะ โคตรทนโคตรอึด เมื่อก่อนผมทำเนี่ยเครื่องเดิม 200 กว่าม้านะ มีมาหลังๆนี่แหละ เครื่องยนต์มันเริ่มโทรมแล้วนะครับ เราก็จูนกันอยู่ประมาณสัก 210 220 นะครับแล้วเจ้าคันนี้เซ็ตเทอร์โบเกียร์ออโต้ไปใช้จนเบื่อ จนวันนี้มาเปลี่ยนเกียร์กระปุก ไม่ต้องพูดเยอะครับ แรงม้าเห็นกันอยู่แล้วนะครับ ชัดเจนตามกราฟแบบนี้ ผมไลฟ์สดให้ดูอยู่วันหนึ่งนะครับ ไปดูตัวอย่างว่าคันนี้ไลฟ์สดวิ่งจริง วิ่งอย่างไร ไม่ต้องมีหรอกครับ 500-600 ม้าทำได้ แต่มันใช้งานไม่สนุก 300 ม้านี่แหละ โคตรมันไปชมครับ ไปดู 300 ม้าบ้าง Civic FB เขาบอกที่อื่นทำกัน 500-600 ม้าใช่ไหมเอาสเต็ปหวานเย็นไปดูก่อน นี่สเต็ปบ้านๆกัน เอา 300 ม้าไปดูซิอ่ะลองดูนะครับโอ้ไม่แข็งอีกแล้ว ไม่แข็งอีกแล้ว เอ้ย300มาผิวผิว ได้ป่ะได้ป่ะ เดินดีป่ะ เดินดีป่ะ FB AZC Turbo คันนี้ step ใช้งานนะครับ Street Use 300 ม้าครับ Street Use ลองดูลองดู ไม้แข็งไปนิดนึงนะ คันนี้แปลงเกียร์เหมือนกัน อ้าว Low boost นะครับ อันนี้ low boost นะครับ เอา low boost ไปชมก่อน ปรับ boost ขึ้นมาสัก 0.0.8 เป็นไง 0.8 เป็นไง เดี๋ยวลองดูเดี๋ยวลองดู เอา เป็นไงครับในเรื่องของความแรงไปดูมาแล้วอย่างที่บอกรถที่นี่นะครับทำออกมาเนี่ยต้องใช้งานจริงได้ทุกวันต้องใช้งานได้แบบรถปกติเสียงต้องไม่หนวกหูแท่นเครื่องต้องไม่น่ารำคาญแอร์ต้องเย็นนะครับใช้งานไปส่งลูกส่งเมียแบบปกติเรียกง่ายๆผมทำรถเนี่ยพยายามทำรถที่เป็น segment แบบนี้ให้ใช้งานได้เหมือนรถสปอร์ตหรือรถซุปเปอร์คาร์เพราะรถซุปเปอร์คาร์จ่ายเงินหลายล้านอยากจะแรงมันต้องใช้งานได้จริงด้วยส่วนไอ้ใช้รถแรงๆที่แบบใช้ไปซ่อมไปขี่ไม่ได้แค่เบิ้ลๆโชว์อย่างนั้นไม่ใช่ที่นี่นะครับคันนี้ที่อยากจะให้ชมสีครับรู้กันอยู่แล้วสีที่นี่เป็นอย่างไรแต่อย่างที่ผมเคยบอกนะครับงานสีดูในคลิปมันอาจจะสวยครับ รถที่นี่ยังคงย้ำทุกครั้งว่าอยากจะดูจริงๆให้มาดูด้วยตา ว่าสีจริงสวยกว่าที่คุณเห็นในคลิปนี้แน่นอนรถคันนี้เลือกสีเขียวผมเรียกไม่ถูกเหมือนกันนะคนที่ดูอยู่ตอนนี้นะครับลองพิมพ์คอมเมนต์มาหน่อยผมอยากจะให้พวกเราตั้งชื่อสีนี้ให้หน่อยนะครับเพราะมีลูกค้าที่เห็นสีนี้แล้วชอบมากแต่ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าสีอะไรเพราะนั้นวันนี้นะผมลงคลิปนี้ช่วยคอมเมนต์บอกไว้หน่อยนะครับว่ารถคันนี้สีนี้ควรจะเรียกว่าสีอะไรนะครับช่วงล่างเบรก AP Racing เราเขาเรียกว่าขายกันแบบเป็นร้อยเป็นพันชุดแรงม้าขนาดนี้เอาอยู่แน่นอนนะครับ strut คันนี้เราเลือกเป็น Silver Neo Max 1 ข้อดีของ Silver Neo Max 1 คืออะไรครับ 1 ราคาไม่แรงเป็นระบบ monotube ที่ราคาไม่ถึง 20,000 แล้วถ้าคุณ setting แบบเจ๋งๆนะ setting แบบเป็นเนี่ยนะครับนอกจากที่มันจะเอาโค้งแล้วเอาอยู่ที่ความเร็วสูงๆแล้วต้องขับแบบไม่กระเด้งกระเด้าแบบโอ้โหคอหักนะครับเพราะนั้นเรื่องของ strut อย่าดูแค่ยี่ห้อคุณดูด้วยว่าทำที่ไหนแล้วเขา setting เป็นหรือเปล่าสื่อสารกับเจ้าของรถกับดึงคุณสมบัติของเจ้า strut รุ่นนั้นๆมาได้อย่างถูกต้องเต็มประสิทธิภาพหรือเปล่านะครับเพราะนั้นคันนี้ไม่มีอะไรมากครับเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปอย่างที่บอก Civic FB เชื่อว่าหลายๆท่านอาจจะลืมเลือนไปแล้วว่าเจ้ารถรุ่นนี้มันแต่งสวยแล้วแต่งแรงได้ง่ายมากนะครับวันนี้ผมเอามาให้ชม1คันเพราะนั้นใครมี Civic FB อยู่ในมือนะครับใครที่เอาไปจูนแล้วแบบหลงทางใครที่เอาไปเซ็ตเทอร์โบแล้วมันใช้งานจริงไม่ได้ใช้แล้วมีปัญหาลองมารื้อใหม่และเข้ามาที่นี่นะครับผมมั่นใจว่าเจ้ารถรุ่นนี้ AZC นะครับรู้ลึกรู้จริงทำให้รถของท่านเนี่ยกลับมาใช้งานได้แบบเต็มประสิทธิภาพแน่นอนนะครับหรือใครอยากจะลองของกันเล่นๆท่อตรงรุ่นมีให้ reflash เต็มระบบเดี๋ยวนี้ก็หลักพันไม่แพงแล้วลองของกันก่อนก็ได้ลองมาใส่ท่อลองมาจูนนะครับรถ FB เรานี่แบบเยอะมากนะครับรูปลองดูอันนี้เป็นเพียงบางส่วนนะฮะลองก่อนท่อ reflash ถ้าทำแล้วเฮ้ยไอ้น้าแจ่มนี่มันเฟี้ยวว่ะแล้วคุณค่อยมาอุดหนุนผม step แบบนี้ก็ได้นะครับอีกหนึ่งคันนะครับ One Stop Service Complete Car by AZC สีล้อท่อโหลดชุดแต่งนะครับช่วงล่างเครื่องยนต์ กล่อง Modify ทุกอย่างทั้งใช้งานและแข่งวันนี้แค่นี้ไปก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไปแล้วไปดูคลิปหน้าว่าผมจะมีอะไรมาให้ท่านชมไปก่อนครับสวัสดีครับ